เหรียญนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าเป็นเหรียญเสี้ยวของรัชกาลที่ห้าเนื้อทองแดงโบราณขอบเขาจะเป็นขอบกระบอกแบบนี้แหละครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเป็นเป็นขอบกระบอกโบราณนะครับ นะครับจะมีคราบมีอะไรจากอายุบ้างนะครับเกิดจากการผลิตนะครับ ขอบแบบนี้เขาเกิดจากการผลิตตามยุคตามสมัยนะครับ สมัยของรัชกาลที่ห้ารอสอนี่รอสอหนึ่งหนึ่งสี่นะครับเพื่อนๆจะมีรอสอบอกใต้ใต้ฐานตรงนี้นะครับ จะมีด้วยกันสองแบบนะครับคือแบบรอสอ รอสอนี่จะมีตัวเลขด้วยกันสามตัวนะครับแล้วก็จะมีแบบจอสอถ้าเป็นจอสอเนี่ยจะเป็นตัวเลขสี่ตัวนะครับ ส่วนรุ่นจอสอเนี่ยจะเป็นรุ่นแรกของการผลิตนะครับ รอสอนี่จะเป็นยุคหลังของการผลิตนะครับเพื่อนๆอ่าเขาจะเขียนหนึ่งเสี้ยวด้านหลังตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับเป็นพระรูปของ พระสยามเทวาธิราชนะครับเทวดาประจำประเทศไทยนะครับที่สมัยรัชกาลที่สี่ท่านได้สร้างไว้นะครับรัชกาลที่ห้าท่านก็ได้นำมาลงเป็น หนึ่งในแบบพิมพ์หลังของเหรียญหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็อายุร้อยกว่าปีครับเพื่อนๆเป็นเหรียญทองแดง นะครับ เป็นเหรียญที่ก่อนจะเปลี่ยนมาใช้เหรียญเงิน เหรียญเงินที่เราเห็นทั่วไปปัจจุบันที่แบบ เห็นสะสมกันก็จะเป็นแบบ เหรียญเงินที่เป็นพระพักตร์ด้านหน้านี่ก็จะเป็นรัชกาลที่ห้าครับแต่ด้านหลังจะเป็นตาแผ่นดินนะครับเพื่อนๆอ่าอันนั้นก็จะเป็นเหรียญยุค ยุคยุค หลังๆของท่านแล้วเริ่มมีการพัฒนาขึ้นมาแล้ว นะครับคือแบบในช่วงสมัยที่รัชกาลที่ห้าเนี่ยช่วงท้ายๆเนี่ยคือมีการ มีการ ทำธุรกิจการค้าการซื้อขายกับต่างชาติค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเหรียญเงินแล้วเหรียญเงินที่เป็นทองแดงแบบเนี้ยส่วนใหญ่ ต่างชาติเขาจะ <coughs> เขาจะไม่ค่อย เขาจะไม่ค่อยนิยมให้ค่าให้แบบมูลค่าเท่ากันกับเงินของเขานะครับ ก็เลยมีการเปลี่ยนมาเป็นผลิตจากเนื้อเงินบาทเนื้อเงินนะครับเพื่อใช้จ่ายแลกเปลี่ยนในการซื้อขายระหว่าง ต่างประเทศในยุคของรัชกาลที่ห้านะครับคือยกระดับ ยกระดับการ ยกระดับเขาเรียกว่ายกระดับทางด้านเศรษฐกิจขึ้นมา ผลิตเป็นเหรียญเนื้อเงิน ตาแผ่นดินก็มีด้วยกันหนึ่งบาท อ่าหนึ่งบาทหนึ่งสลึงนะครับหนึ่งเฟื้องนะครับอ่าผลิตขึ้นมาเป็นแบบเนื้อเงินนะครับเพื่อนๆ เพื่อใช้จ่ายแลกเปลี่ยนกับการค้าขายทางเรือในสมัยก่อนนะครับอ่าเหรียญนี้ก็จะเป็นยุค อ่าเป็นยุคน่าจะเป็นยุคแรกๆนะครับ ถ้าเป็นแบบยุคเดิมเลยเนี่ยจะเป็น จะเป็นเนื้อดีบุก อ่าในสมัยรัชกาลที่ห้าถ้าเป็นยุคแรกๆนะที่ผมเห็นนะจะเป็นเนื้อดีบุก จะเป็นเนื้อดีบุก ดีบุกเลยยุคแรกยุคหลังมาก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเนื้อทองแดง แล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นใน มาเป็นเนื้อเงินนะครับในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับสมัยก่อนนะครับก็จะมีแบบผลิตแบบเสริมขึ้นมาเพื่อใช้จ่ายในสมัยยุคนั้นที่มัน การผลิตของเรายังไม่ได้มาตรฐานก็จะเป็นพวกปี้กระเบื้องอะไรพวกนี้เบี้ยหอยต่างๆอันเนี้ยคือยุคแบบ ยุคแรกเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นพระรูปเป็นแบบ ช้างในพระแสงจักรอะไรพวกนี้ก็จะเป็นพวกช่วงดีบุกนะครับ เนื้อดีบุก อ่ะรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณนะครับพอสังเขปข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างก็ต้องขออภัยนะครับผม นี่นะครับผมเหรียญรัชกาลที่ห้าครับ